สวัสดีครับ สมาชิก เพจเฮียยุทธ The Search เทรดทองทุกท่าน สวัสดีวันที่ 16 วันอังคารที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สมาชิกทุกท่าน ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวกันเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจกันด้วยนะ ใจเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับวันนี้ มาสายนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีธุระเล็กน้อยครับ สวัสดีครับทุกท่าน ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามาครับ เรามาดูแนวโน้มไปด้วยกันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเมื่อวานนี้ราคาทองคำเกิดการย่อตัวลงนะครับ หลังจากขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,807.91 ยังไม่ผ่านนะครับ ยังไม่ผ่าน คุณอัธภพสวัสดีครับ ไม่พบกันนานครับ แต่ว่าการไม่ผ่านนั้นมีการทิ้งตัวลงของราคาทองคำนะครับ มาทำโลเอาไว้ที่ 1,773 เหรียญ ตรงนี้เป็นสัญญาณอะไรที่ไม่ปกตินะครับ ไม่ปกติแล้วก็ มันเหมือนเป็นแนวโน้มอะไรที่แปลกๆนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราสังเกตราย day ครับ ราย day ยังไม่ over นะครับ ที่ไปทำ high เอาไว้ยังไม่ over นะครับ แล้วมันลงด้วยสัญญาณของ time frame อะไรในเมื่อราย day ยังไม่เกิด over นะครับ เราก็ไปดูกันต่อที่ราย 4 ชั่วโมงครับ ราย 4 ชั่วโมงเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือเปล่า เรามาดูไปด้วยกันครับ อ๋อราย 4 ชั่วโมงเกิดนะครับ ราย 4 ชั่วโมงนี้เกิด Divergence ต่อเนื่องมายาวเลยนะครับ Divergence มาตั้งแต่นี่เลยนะครับ ตั้งแต่ High นี้เลยนะครับ เกิด Divergence ต่อเนื่องมายาวเลยนะครับ สังเกตเห็นไหมครับเนี่ยสมาชิกทุกท่าน Divergence นี้ นะครับต่อเนื่องยาวมาเลยนะ พอเกิด Divergence ปุ๊บ ก็เลยเกิดสัญญาณขายลงมานะครับ สัญญาณขายนั้นเกิดเป็น ราย 4 ชั่วโมงเกิดอะไรครับ เกิด1บวก2ใช่ไหม ใช่นะครับ เกิดสัญญาณ1บวก2ขึ้นที่ราย 4 ชั่วโมงนะครับ เป็นสัญญาณการขาย sell ของราย 4 ชั่วโมงนี้เอง แต่ราย day ไม่ได้เกิดอะไรนะครับ เขายังไม่ over เลยนะครับ เกิดสัญญาณขาย sell นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ไม่ใช่วันนี้นะครับ บางท่านมาฟังปุ๊บกดขายปั๊บไม่ได้นะครับ เพราะว่าสัญญาณนี้เกิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เกิดที่แท่งนี้เลยครับ แท่งที่ 2 ตรงนี้นะครับ เกิดที่แท่งที่ 2 ตรงนี้ ให้ขาย sell มาตั้งแต่ราคา 1,793 เหรียญเมื่อวานนะครับ 4 ชั่วโมงให้ขายตั้งแต่ 1,793 เหรียญตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ ในช่วง กลางวันนะครับในช่วงกลางวันเนาะแล้วราคาก็ทิ้งตัวลงเลยนะครับแล้วราคาก็ทิ้งตัวลงเลยในช่วงเย็นนะครับแล้วตอนนี้ก็เกิดการ sideway ออกด้านข้างเป็นการพักตัวนะครับพักตัวเราจะสังเกตเห็นว่าอะไรครับ rsi หลุด 50 จุดของราย 4 ชั่วโมงลงมาด้วยใช่ไหมครับไหนเข้ามาแล้วรายงานตัวเข้ามานะครับ หลุดสัญญาณ 50 จุดลงมาด้วยนะครับแต่ตอนนี้พยายามกลับมายืนจะยืนได้ไหมพยายามจะดีดตัวกลับนะครับแล้วจะเด้งกลับได้แค่ไหนอย่างไรราย 4 ชั่วโมงบอกว่าไอ้ที่ขายลงมาน่ะก็ยังไม่ได้ให้ปิดนะฮะ <laughs> ยังไม่ได้ให้ปิดแต่ว่าเกิดการ rebound กลับขึ้นมาเนาะเพราะว่า rsi ยังไม่เกิดการ divergence นะครับราย 4 ชั่วโมงว่างั้นรายชั่วโมงบอกอะไรครับ รายชั่วโมงบอกว่าเกิดสัญญาณขายเช่นกันนะครับแล้วตอนนี้มันเกิด over แล้วรายชั่วโมงบอกเกิด over ที่ low นี้เลยครับ low 1,773 เหรียญนะครับ rsi oversold oversold เยอะด้วยนะครับ oversold ไปถึง 24 จุดเลยนะครับ rsi oversold ไปถึง 24 จุดเลยแล้วก็เกิดการเด้งกลับของราคานะครับเกิดการเด้งดีดตัวกลับนะครับหลังจากที่ทำ high นะครับก่อนลงมาที่ 1,802 เหรียญตรงนี้นะครับราคาก็ร่วงลงมานะครับเกิดแรงขายทำกำไรลงมานะครับมาทำ low ที่ 1,773 เหรียญตรงนี้ทุกท่านได้ทำกำไรกันมาบ้างไหมครับ มีใครได้ทำกำไรได้ take action มาบ้างไหมครับตรงจุดนี้นะครับเพราะว่ามันเกิดสัญญาณขายเนาะที่ราย 4 รายชั่วโมงเกิดหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จึง ให้ทำกำไรกันแล้วด้วยนะครับที่ขายมาเนี่ยไอ้เจ้า 1,773 เหรียญมัน over แบบสุดๆนะครับมัน over แบบสุดๆแล้วก็ให้ทำกำไรไปแล้วนะครับใครปิดทำกำไรไปแล้วบ้างเอ่ยหรือใครยังคงถือไว้ ไหนแจ้งกันมานิดนึงครับใครที่ขายมาได้ปิดทำกำไรไปหรือยัง นะครับ หรือว่าไม่ได้ทำอะไรมาเลยตรงจุดนี้ไหนช่วยแจ้งกันมานิดนึงอยากทราบสมาชิกที่ฝึกฝนเป็นอย่างไรบ้าง ทีนี้การเด้งกลับ นั่นเด้งกลับด้วยสัญญาณอะไรครับ ไม่มี divergence นะครับรายชั่วโมงไม่ได้ divergence นะครับแต่ oversold สุดๆใช่ไหมครับเกิด รายชั่วโมงเกิดการ oversold สุดๆดังนั้นเราก็ลงไปดูกันครับว่าแล้วมันเกิดสัญญาณซื้อที่ time frame ไหนล่ะ สัญญาณการกลับตัวนี่เลยครับราย เราจะเห็นว่าราย 30 นาทีครับ ราย 30 นาทีเกิด สัญญาณซื้อขึ้นนะครับเกิดสัญญาณซื้ออย่างไรนี่ครับ เราจะเห็นว่า ราคา ลงมาทำ low ใช่ไหมครับ ราคาลงมาทำ low rsi ยกตัวขึ้นนะครับ rsi ยกตัวขึ้นแล้วเกิดสัญญาณซื้อ1บวก2ขึ้นนะครับ สัญญาณซื้อ buy นะครับ ใช่ไหมครับใช่นะครับเกิดสัญญาณซื้อ buy ขึ้นที่ราย30นาทีนะครับ ดังนั้น ที่ 1,773 เหรียญจึงให้ซื้อขึ้นมานะครับให้ซื้อขึ้นมาก็แปลว่าให้เราปิดทำกำไรไปนั่นเองนะครับที่ขายมาก็ให้ปิดทำกำไรไปแล้วนะใครปิดทำกำไรไปแล้วบ้างไหนแจ้งมานิดนึงครับใครปิดทำกำไรไปแล้วบ้างกด5มาคนละ1ตัวครับใครไม่ได้ทำอะไรมันเลยกด0ครับ ใครได้ action ขายมาแล้วก็ทำกำไรไปแล้วกด5มาคนละ1ตัวครับใครไม่ได้ทำอะไรเลยกด0นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยราย30นาทีก็ให้สัญญาณซื้อมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไม่ใช่ตอนนี้นะครับ ฟังแล้วต้องเข้าใจด้วยนะไอ้สัญญาณต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ มันเกิดขึ้นตอนนี้ใช่ไหมถ้าไม่ใช่มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่และถ้าเกิดเรา action ตอนนี้มันถูกหรือมันผิดเราก็ต้องรู้เราต้องรู้ตรงจุดนี้ก่อนนะครับเข้าใจนะครับใครเข้าใจกด5มาคนละ2ตัวแล้วครับใครเข้าใจกด5มาคนละ2ตัวแล้วครับไม่เข้าใจกด0นะครับ แล้วเสร็จแล้วอย่างไรราคา sideway ออกข้างครับสมาชิกทุกท่าน ราคามันเกิดการ sideway ออกข้างนะครับแนวต้านอยู่ตรงไหนแนวต้านก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แนวต้านก็อยู่ที่ high เนี่ยครับ เห็นภาพไหมครับแนวต้านก็อยู่ที่ high เนาะ 1,787 เหรียญโดยประมาณเนาะแนวรับก็อยู่ที่ low นะครับ ยก low ขึ้นมาด้วยนะครับยก low มาอยู่ 1,775 ตรงนี้ครับ นี่คือการ sideway ออกข้างนะครับพักตัวนะครับ ของราคาตอนนี้นะครับของราคาตอนนี้ดังนั้นสมาชิกทุกท่านก็ต้องเข้าใจแนวโน้มการ sideway ด้วยนะครับว่ามัน sideway เพื่ออย่างไรต่อ เราจะดูอย่างไรครับแนวโน้มเราก็ต้องดูว่าถ้ามัน break high ก็แปลว่ามันจะขึ้นต่อใช่ไหมครับ break high ก็แปลว่าจะขึ้นต่อถ้ามัน break low ก็แปลว่าจะลงต่อนะครับตรงนี้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตอนนี้ลองทองคำพี่ทองคำเขากำลัง ม้วนตัวออกข้างแบบนี้อยู่นะครับ พี่ทองคำกำลังม้วนตัวออกข้างอยู่นะครับดังนั้นตรงนี้ ก็ต้องรอแนวโน้มให้ชัดเจนก่อนนะครับรอแนวโน้มให้ชัดเจนก่อนแนวโน้มเป็นอย่างไร แนวโน้มต้องรออะไร ตรงจุดนี้ครับทุกท่านต้องรอนะครับไม่รอไม่ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันจะเด้งขึ้นต่อมันจะเด้งไปไหนล่ะนะถ้าจะเด้งขึ้นต่อแล้วเจ้า จิโก้ตัวนี้มันจะเด้งไปไหนล่ะอันนี้ไม่ใช่ sideway เป็นสามเหลี่ยมเป็นไอ้นี่ซะแล้วครับมัน sideway เป็นสามเหลี่ยมอยู่นะครับสมาชิกทุกท่านสักครู่นะ นี่เลย ฮึบ จาก high อย่างนี้นะครับมัน sideway อย่างนี้อยู่นะครับแล้วตอนนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วด้วยนะครับ ตอนนี้มันเบรกขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกท่าน มัน sideway เป็นสามเหลี่ยมนะครับไม่ได้ sideway เป็นคู่ขนานซะแล้วเพราะว่าแนวโน้มเราจะเห็นว่ามีการเบรกแนวโน้มและ rsi ก็ยกตัวขึ้นนะครับ rsi เกิดการยกตัวขึ้นยกตัวอย่างไรยกตัวแบบนี้ครับ นี่ rsi ยกตัวขึ้นเห็นไหมครับทะลุขึ้นมาเลยนะพอทะลุขึ้นมาปุ๊บ นี่ครับ rsi ก็ยกตัวขึ้นครับทะลุขึ้นมาปุ๊บราคาก็ดีดตัวขึ้นมาแต่ยังไม่วิ่งนะครับราคายังไม่วิ่งนะครับ <laughs> ยังไม่วิ่งเพราะฉะนั้น ช่วงนี้เนี่ย เราจะยืนหน้าซื้อหรือยืนหน้าขายเนี่ย เราต้องระมัดระวังแล้วเลือกทางดีๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแนวโน้มราคาเนี่ยยังไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับยังไม่แน่ไม่นอน เนื่องจากอะไรเอ่ยเนื่องจากราคาเนี่ยยังไม่สามารถเบรก low ที่ไหนครับ ราคายังไม่สามารถ break low ที่ 1,765 เหรียญลงไปได้ครับ low ตัวนี้สำคัญมากนะครับ low ตัวนี้สำคัญมากนะครับถ้าไม่สามารถเบรกลงไปได้นี่หมายถึงว่า ราคาแค่ย่อตัวนะแต่ไม่ได้กลับตัวเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรอดูนะครับเจ้า 1,765 เหรียญโลตัวนี้ครับสำคัญมากนะครับ ถ้าจะเป็นการกลับตัวลงของราคาทองคำ ซึ่งทำไฮไว้ที่ 1,807 เหรียญตัวนี้เนี่ย <coughs> ทำไฮไว้ที่ 1,807 เหรียญตัวนี้เนี่ย ถ้าจะเป็นการกลับตัวลงเนี่ยนั่นหมายถึงมันจะต้องหลุดโลที่ 1,765 เหรียญให้ได้ก่อนนะครับตามทฤษฎีดาวบอกว่าแบบนั้นนะครับ ทฤษฎีดาวบอกว่าแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่าเพิ่งคิดว่ามันจะลงนะครับเพราะอะไรครับเรามาดูกันครับ นี่ครับจากโลที่ 1,608 เหรียญ80นะครับ 1,680 ราคาทำไฮราคาย่อตัวลง ราคาทำไฮ ราคาย่อตัวลง เดี๋ยวสักครู่นะครับ ทีนี้เมื่อมันย่อตัวลงแบบนี้ เราจะเห็นว่าโลที่ 1,765 เหรียญจึงเป็นโลที่มีนัยยะนะครับ เป็นโลที่มีนัยยะนะครับ แล้วไปทำไฮตรงนี้ นี่ครับ เข้าใจนะครับ ตรงนี้มีใครไม่เข้าใจบ้างครับ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ของราย 4 ชั่วโมง เราไปดูราย 4 ชั่วโมงกันก่อนครับ เราจะเห็นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ เห็นภาพไหมครับ ราคาทำไฮแล้วย่อตัวลง ราคาขึ้นไปทำไฮ 1,788 เหรียญแล้วย่อตัวลง แล้วมาทำไฮที่ 1,807 เหรียญนะครับ พอมาทำไฮที่ 1,807 เหรียญตัวนี้เนี่ยนะครับ วงใหม่อีกทีหนึ่งทำไฮแล้วย่อตัวลงใช่ไหมครับ ราคามาทำไฮแล้วย่อตัวลงใช่ไหมครับ ย่อตัวลง แล้วราคาก็มาทำไฮที่ 1,807 เหรียญตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะกลับลง ถ้าจะเปลี่ยนทิศเป็นแนวโน้มขาลงแน่นอนครับ มันจะต้อง break low ที่ 1,765 เหรียญให้ได้ก่อนถึงจะลงนะครับ เบรกได้ถึงจะลงนะครับ ถ้าเบรกไม่ได้หมายถึงมันจะเด้งกลับนะครับ เข้าใจจุดนี้ใช่ไหมครับ สมาชิกทุกท่าน 1,765 เหรียญจึงเป็นโลที่มีนัยยะสำคัญตรงนี้ครับ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 3 ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด 0เข้าใจกด 5 มาคนละ 3 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในตอนนี้นะครับ ดังนั้นถ้าใครจะมองลง ถ้าจะมองลง เราต้องรอดูการเบรกทำลายแนวรับด้วยทฤษฎีกาวคือ 1,600 1,765 ครับ 1,765 ตรงนี้นะครับ มันต้องหลุดลงไปให้ได้ก่อน ถ้ามันหลุดลงไปไม่ได้ นั่นหมายถึงมันแค่ย่อตัวเพื่อที่จะดีดกลับนะครับ เข้าใจตรงนี้นะ แต่ถ้ามันเบรก 1,765 เหรียญลงไปได้ นั่นหมายถึงการกลับตัวลงนะ จะเอาชัวร์ก็อีกแนวหนึ่งครับ นี่ครับ 1,754 เหรียญอีกแนวหนึ่งเลยนี่ ให้ 2 แนวครับ 2 แนวนี้ต้องโดนเบรกลงไปให้ได้ก่อนนะครับ 2 แนวนี้ต้องเบรกลงไปให้ได้ก่อนครับ 1,765 กับ 1,754 ครับ นะ65ก็ดูเหมือนจะแน่นอนแล้ว ถ้าเกิดมี lower low นะ แต่เอาแน่ๆคือ 1,754 ครับ ถ้ามี lower low ต่ำกว่า 1,765 1,754 แปลว่าราคาแนวโน้มคือการกลับตัวลงแล้วนะ แล้วก็ทำ high สูงสุดไว้ที่ 1,807 เหรียญ แต่ถ้ามันไม่มี lower low ขึ้นมาล่ะ แน่นอนครับ ถ้าไม่มี lower low ก็ต้องลุ้นแล้วมันก็จะมี higher high ไง ใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่มี lower low มันก็ต้องมี higher high เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้จึงเป็นไปได้ 2 กรณีนะครับ โดยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือกรณีที่ 1 คือการเบรกทะลุลงไปนะครับ กรณีที่ 1 นะครับทำ lower low ที่ต่ำกว่า 1,765 แล้วก็เอาให้แน่ๆคือ 1,754 นะครับ แล้วก็แต่ถ้าไม่มีก็ต้องระวังกรณีที่ 2 นะครับ คือการเด้งกลับขึ้นมาของราคานะครับ ตรงจุดนี้สมาชิกทุกท่านเข้าใจนะครับ เข้าใจตรงกันเนาะ จะเกิดกรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 ต้องรอดูแนวรับด้วยทฤษฎีดาวนะครับ จากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธของเรานี้เองนะครับ ทฤษฎีดาวเป็นหนึ่งเทคนิคในหนังสือเล่มนี้ เพราะฉะนั้นเราจึงต้องให้ความสำคัญด้วยนะครับ เป็นการใช้สำหรับดูแนวโน้มนะครับ ดูแนวโน้ม higher high lower low ประมาณนี้ยืนยันแนวโน้มนั่นเอง ทฤษฎีดาวจะใช้ยืนยันแนวโน้มนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยจะไม่ได้ใช้สำหรับการ follow นะ ทฤษฎีดาวไม่ใช้สำหรับการ follow ตามนะครับ แต่ใช้สำหรับการยืนยันแนวโน้มว่าแนวโน้มเปลี่ยนทิศหรือยัง ประมาณนี้นะ บางท่านไปใช้ในการ follow ก็อาจจะต้องเสียหายพอสมควรนะครับ กว่ามันจะไปทางนั้นมันก็มีการเด้งไปเด้งมาอารมณ์นี้ครับ ขึ้นบ้างอารมณ์บ้างอารมณ์นี้เลยนะครับ การ break high break low ของทฤษฎีดาวคือการยืนยันแนวโน้มนะครับ ว่ามีการกลับตัวไหมประมาณนี้นะครับ แต่ไม่ได้ใช้สำหรับ follow นะ ต้องระมัดระวังจุดนี้ด้วยนะครับ สมาชิกทุกท่านหลายๆท่านเอาไป follow ตามแล้วก็เกิดความเสียหายกับพอร์ตการลงทุน ก็ต้องเปลี่ยนนิสัยนิดนึงนะครับ เราต้องรู้ความหมายนะ เราต้องรู้ความหมายของทฤษฎีดาวด้วยนะ เอาไว้ใช้ทำอะไรคุณออสนะครับ ทฤษฎีดาวเอาไว้ใช้ทำอะไรครับ ช่วยพิมพ์ให้นิดนึงนะครับ เห็นหลายๆท่านนะครับ ก็มาพูดถึงปัญหาเวลามันเกิด higher high lower low แล้ว follow ตามไปแล้วก็โดนมันกินประมาณนี้ ก็ การที่ทฤษฎีดาวยืนยันเนี่ยโดยเฉพาะ High Low ที่สำคัญนี่นะครับ จะเป็นการยืนยันแนวโน้มนะครับ เข้าใจเนาะใครเข้าใจตรงนี้กด 5 มาคนละ 4 ตัวแล้วครับ เข้าใจตรงนี้กด 5 มาคนละ 4 ตัวแล้วครับ ต้องใช้ให้ถูกด้วยนะ เทคนิคแต่ละเทคนิคต้องใช้ทำอะไร ใช้สิ่งไหนสำคัญนะครับ สิ่งไหนใช้สำหรับในอนาคต สิ่งไหนใช้กับปัจจุบัน ตรงนี้เราต้องรู้นะครับ เข้าใจเนาะ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด 0เมื่อมันเป็นเช่นนี้ครับ เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็ต้องมารอดูกัน รอดูอะไรครับ รอดูโรที่ 1,765 เหรียญ เกิดไม่เกิดมีไม่มี ตรงนี้เราเขียนไว้เลยครับ มันก็คือแนวรับนั่นเอง แนวรับไว้สำหรับสังเกตนะครับ แนวรับตอนนี้เราก็มีห่างๆเลยดีกว่าเนาะ เราไม่เอาแคบๆแล้ว เราเอาห่างๆเลยนะครับ เพราะว่ารู้สึกราคาจะเล่นกันแรงนะ รู้สึกราคาจะเล่นกันแรงเพราะฉะนั้นเราเอาแบบห่างๆเลยครับ แนวรับแรกอยู่ที่ 1,773 นะครับ โลเมื่อวานนี้นะครับ โลเมื่อวานนี้อยู่ที่ 1,773 เราให้เป็นแนวรับแรกไปเลยนะครับ ถ้ามีหลุดก็แปลว่ามันก็จะลงต่อ แต่ถ้าไม่มีมันก็คือการดีดตัวกลับนะครับ อันที่2ที่ให้เฝ้าระวังก็คือ 1,765 ใช่ไหมครับ 1,765 ตรงจุดนี้นะครับ เป็นการยืนยันแนวโน้มด้วยทฤษฎีดาว แต่อาจจะเอาให้ชัวร์เราก็เลยให้ไปอีกแนวหนึ่งครับ 1,754 เหรียญ 3 แนวรับนี้ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวครับ 3 แนวรับนี้มาจากไหน ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวครับ 3 แนวรับนี้เป็น 3 แนวรับใหญ่ๆนะครับ เอาไว้สำหรับสังเกตแนวโน้มกันไปเลยนะครับ เอาไว้สำหรับสังเกตแนวโน้มกันไปเลยนะว่ามันแนวโน้มมันจะเป็นอย่างไรเนาะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะ 3 จุดนะครับ ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 4 ตัวครับ ไม่เข้าใจกด 0 แล้วแนวต้านอยู่ตรงไหนบ้าง เราก็มาดูแนวต้านไปด้วยกันเลยครับ เมื่อแนวรับได้แบบนี้ แนวต้านก็จะได้ว่าแนวต้านแรกอยู่ที่นี่เลยครับ 1,787 นะครับ 87 ตอนแรกจะเอา 84 เมื่อเช้านี้พี่ทองเขาทำไฮไว้ที่ 1,787 แล้วนะครับ ดังนั้นตรงนี้จึงเป็นแนวต้านแรกแล้วครับ 1,787 สักครู่นะครับ 1,787 นะครับ เป็นแนวต้านแรกตอนนี้เลยครับ ตอนนี้ราคาอยู่ 1,781 เหรียญอยู่นะครับ พอ 1,787 เสร็จแล้วอย่างไรต่อครับ แล้วก็แนวต้านต่อไปก็อยู่ที่ตรงไหนล่ะ นี่เลย 1,790 มีไหมมีไหมไม่มี 1,794 95 นะครับ 1,795 แนวต้านต่อไป 1,790 ถ้าทฤษฎีดาวรายชั่วโมงเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ 1,795 นะครับ 95 1,788 1,795 แล้วก็ถ้ามี time frame ที่เล็กกว่านี้ล่ะราย 15 นาทีมีให้ไหม มีอยู่ที่ 1,790 นะครับ 1,790 แล้วไป 94 นะ เพราะฉะนั้นเราก็เอาตามราย 15 เลยนะครับ 90 แล้วไป 94 แล้วไป 98 นะครับ 3 แนวต้านนะ 3 แนวต้าน 1,790 กว่าๆเอาเป็น 91 นะครับ 90 กว่าๆ 91 แล้วก็ 1,795 นะครับ 94 กว่าๆนะครับ 94 กว่าๆก็เลยเอาเป็น 95 ไปนะครับ แล้วก็ 1,798 เนาะราย 15 นาทีบอกไว้แบบนี้เลยนะครับ 1,798 มาจาก time frame ราย 15 นาทีนะครับ แนวต้านเหล่านี้นะครับ แนวต้านเหล่านี้มาจาก time frame ราย 15 นาทีตรงไหนครับ นี่ไง นี่ครับ วงเลยครับ 1,786 เราก็ให้เป็น 87 เพราะมันกว่าๆเนาะ แล้วก็ 1,790.26 ให้เป็น 1,791 1,794.17 ให้เป็น 1,795 แล้วก็ 1,798.8 นะครับ 4 จุดนี้นะครับ คือแนวต้านตอนนี้นะครับ แนวต้านตอนนี้ที่กำลังเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเอา 15 นาทีมาเขียนแนวรับแนวต้านกันไปเลยนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็นแนวต้านเล็กนะครับ แต่แนวรับเนี่ยแนวรับใหญ่ <laughs> เข้าใจนะครับสมาชิกทุกท่าน แนวต้านนะแนวต้านเล็ก แต่แนวรับเนี่ยแนวรับใหญ่ โอเคนะทุกท่าน ใครเข้าใจกด 5 มาคนละ 5 ตัวละครับ แนวรับแนวต้านมาจากไหน ไม่เข้าใจกด 0นะครับ แล้วถ้าเกิดอะไรครับ ถ้าเกิดสามารถทำไฮที่สูงกว่า 1,807 เหรียญ91 1,808 เหรียญได้ก็คือขึ้นต่อเลยนะครับ 1,808 เหรียญนะครับ ถ้ามี higher high สูงกว่าตรงนี้เนี่ย ก็จะขึ้นต่อเลยนะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันนะ เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันจะเป็นกรณีที่2นะครับ เบรก 1,808 เหรียญได้เนี่ย จะเป็นกรณีที่2นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเบรก 1,765 กับ 1,754 เหรียญได้เนี่ย จะเป็นกรณีที่1นะครับ ทุกท่านเข้าใจตรงกันไหม เข้าใจตรงกันไหม ถ้าเข้าใจตรงกันกด8มาคนละ1ตัวแล้วครับ เลข5หมดแล้วครับ กด8คนละ1ตัวครับ นี่คือกรณีที่1นะครับ กรณีที่1เอาลงมาไว้ตรงนี้ปุ๊บกรณีที่1นะครับ ส่วน 1,808 เหรียญคือกรณีที่2นะครับ เข้าใจกด8มาคนละ1ตัวแล้วครับ ไม่เข้าใจกด0แนวโน้มก็ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องรอดูนะ ตรงนี้จึงต้องรอดูดีๆนะครับ ว่ามันจะเป็นกรณีที่1หรือเป็นกรณีที่2กันแน่ ตอนนี้ทฤษฎีดาวยังไม่ยืนยันการลงนะ แค่ย่อแต่ยังไม่มี lower low ดังนั้นจึงต้องรอดูนะครับ ด้วยทฤษฎีดาวที่ time frame ราย 4 ชั่วโมงเนี่ยบอกว่าแบบนี้นะครับ เข้าใจกด 8 มาคนละ 1 ตัวไม่เข้าใจกด 0 นี่ครับ ขยายให้ดูราย 4 ชั่วโมงครับ แบบนี้นะครับ เข้าใจนะครับ นี่คือกราฟราย 4 ชั่วโมงนะ โอเคนะทุกท่าน ใครลุ้นเป็นกรณีที่ 1 พิมพ์มาครับ หรือใครลุ้นเป็นกรณีที่ 2 พิมพ์มาครับ ท่านเชียร์เป็นกรณีที่ 1 หรือกรณีที่ 2 ตรงจุดนี้พิมพ์เชียร์กันเข้ามาได้เลยครับ พิมพ์เชียร์กันเข้ามาได้เลยครับรออยู่รออยู่ไหนใครเชียร์กรณีที่ 1 ไหนใครเชียร์กรณีที่ 2 เนี่ยครับเบรกได้ลงต่อเลยนะครับ ส่วนอันนี้เบรกได้ก็ขึ้นต่อเลยนะครับ ใครเชียร์กรณีที่ 1 ใครเชียร์กรณีที่ 2 พิมพ์มาเลย แบบนี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับสมาชิกทุกท่าน เข้าใจกด8มาคนละ1ตัวแล้วนะครับไม่เข้าใจกด0อ๋อคุณศรีกัญญาบอกอยากได้1คุณนกฮูกบอกอยากได้1กรณีที่1เชียร์ลงเหรอ เชียร์ลงหรือเชียร์ขึ้นเนี่ยฮะ นกฮูกพิมพ์ทั้ง1ทั้ง2เลยเอา2กรณีเลยเนาะ ครับตรงจุดนี้จึงต้องรอดูนะครับต้องรอดูความชัดเจนนะครับรอดูความชัดเจนเพราะตอนนี้เนี่ยยังอึมครึมอยู่นะครับสามารถหลอกได้นะครับเรายังหลอกได้อยู่นะลงมาขนาดนี้เราก็ยังหลอกได้อยู่นะครับเพราะนั้นเราต้อง ถ้าเราไม่อยากถูกหลอกเราก็ต้องรอดูดีๆนะครับเราจะติดเหวหรือติดดอยหรือเปล่าเนี่ยต้องพิจารณาแนวโน้มกันให้ดีนะครับแนวโน้มนั้นสำคัญมากนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใช้ ความเร่งรีบในการตัดสินนะครับถ้าเราใช้ความเร่งรีบในการตัดสินใจเนี่ยมันก็จะสร้างความผิดพลาดให้กับพอร์ตการลงทุนของเราได้นะดังนั้นเราต้องใจเย็นๆค่อยๆมองนะครับถ้าเราเปิดสถานะไปแล้วก็ต้องมีทางหนีทีไล่เผื่อเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเมื่อมันไม่ใช่ตามที่เราคิดเราก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงเทคนิคกลยุทธ์ของเราได้ด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะตรงจุดนี้นะครับ ขอให้ทุกท่าน โชคดีครับรวยรวยรวยกันทุกท่านครับสำหรับวันนี้ก็จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ